Movie Shake สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมีเซเว่นอีเลฟเว่นในมือคุณเซเว่นเดลิเวอรี่
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจันโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับล่าสุดนะครับ Jason Momoa ได้ตอบรับบทนำในภาพยนตร์หนังชีวประวัติของดูคาฮานาโมกุนักว่ายน้ำโอลิมปิกชาวฮาวายในตำนานโดยดูคาฮานาโมกุเป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันว่ายน้ำโอลิมปิกถึงห้าสมัยครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยก้าวข้ามจากการถูกเหมารวมทางเชื้อชาติในฐานะชาวฮาวายพื้นเมืองจากการที่เขาวางมือเขาก็ไปเปิดปั๊มน้ำมันในฮาวายแล้วก็ใช้เวลาเกือบสามสิบปีกับการเป็นนายอำเภอจนเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับตอนอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนั่นเองนะครับปีเตอร์ซาฟรานผู้อำนวยการสร้างได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าการมีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ด้วยความเคารพเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับโดยหนังเนี่ยจะพาไปทำความรู้จักกับดูคาฮานาโมกุในฐานะนักว่ายน้ำในตำนานผู้บุกเบิกและเป็นบิดาแห่งการโต้คลื่นยุคใหม่ครับโดยตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่มีผู้กำกับมือเขียนบทและวันฉายใดๆถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรเนี่ยเดี๋ยว Movie Shake จะมาบอกกันแน่นอนครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เซเว่น Delivery สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี เซเว่น อีเลฟเว่น ในมือคุณครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจันโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.